ส่องชีวิตบอยแฟนฉันหายหน้าหายตาไปจากวงการผันทำอาชีพนี้ เชื่อว่าแฟนหนังยังจำได้ชื่อและคุ้นหน้าได้ดีสำหรับเกตอัญญาฤทธิ์เจ้าของบทบอย หนุ่มน้อยหน้าทะเล้นตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม บ้านรวยที่สุดและชอบโดนแจ็คไถเงินเป็นประจำในเรื่องหนังแฟนฉัน หนุ่มเกตหายหน้าหายตาไปจากวงการจนหลายคนก็อยากรู้ชีวิตตอนนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวมีครอบครัวภรรยาและลูกชายหนึ่งคนแล้ว และประกอบอาชีพบาริสต้าและสอนเทคนิคการป้องกันตัว ส่วนงานในวงการยังไม่มีให้ติดตามเกตบอกด้วยความหวังจะมีผู้ใหญ่เรียกตัวหรือให้โอกาสกลับมาโลดแล่นบนเส้นทางบันเทิงอีกครั้งครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ